สวดอิติปิโส หนึ่งร้อยแปดจบ อินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทว มนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ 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 อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขตะสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ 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 อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ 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 อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ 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 อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังเอ่อ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา ติ อิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบ